ธนาคารกรุงศรีออกแคมเปญเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงกับแคมเปญเงินฝากประจำ เจ็ด เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ฝากสั้นได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ ต้องธนาคารกรุงศรีนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแคมเปญตัวนี้กันว่ารายละเอียดดีขนาดไหนนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ จุดเด่นของแคมเปญนี้นะครับ ก็คือเป็นที่พักเงินระยะสั้นได้ดอกเบี้ยสูงนะครับ เงินต้นไม่หายได้ดอกทุกเดือนนะครับ แล้วก็เริ่มต้นออมเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใครอยากหาที่พักเงินระยะเวลาสั้นๆ เจ็ด เดือนนะครับ ก็ลองดูแคมเปญนี้ได้นะ ทำไมต้องเปิดบัญชีเงินฝาก เจ็ด เดือนกับธนาคารกรุงศรีนะครับ ก็คือเป็นโอกาสทองซึ่งได้ดอกเบี้ยสูงในระยะเวลาอันสั้นและได้ดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ดอกเบี้ยสูง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วๆไป แล้วก็ออมสั้นเพียงแค่ เจ็ด เดือนไม่ต้องออมยาวนะครับ เป็นการพักเงินระยะสั้นในการเอาเงินนั้นไปทำอย่างอื่นนะครับ เริ่มออมได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้วงเงินสูงนะครับ ด้วยวงเงินขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นสมัครได้ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาทุกสาขาเลยทีเดียว ความเสี่ยงต่ำนะครับ การันตีผลตอบแทนเมื่อเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ เจ็ด เดือน แล้วก็ความเสี่ยงต่ำมากนะครับ แต่มันจะมีกรณีในการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับ ต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอด โดยมีเงื่อนไขว่า หนึ่ง ฝากไม่ถึง สาม เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากธนาคารของงดการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ ก็คือไม่ให้ดอกเบี้ย นะครับ จะได้รับแค่เงินต้นหลังหักดอกเบี้ยที่จ่ายไปแล้วคืนนะ สองนะครับ ฝากเกิน สาม เดือนขึ้นไป แต่ไม่ครบตามระยะเวลานะครับ เจ็ด เดือนนะ จะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ และจะได้เงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณแล้วดังกล่าว หลังหักดอกเบี้ยเงินฝากพิเศษ เจ็ด เดือนที่ได้ให้ไปในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ออกไปแล้วนะครับ ก็จะได้รับไป เพราะนั้นถ้าอยากฝากเนี่ย ผมแนะนำว่าฝากให้ครบนะครับตามกำหนดระยะเวลา เจ็ด เดือนดีกว่า จะได้ไม่มีปัญหาในการถูกหักนู่นหักนี่นะครับ พิเศษสุดนะครับสำหรับใครนะที่ฝากนะครับ ตัวแคมเปญเงินฝาก กรุงศรี เจ็ด เดือนนะครับ พิเศษสุดเลยถ้าฝาก ห้า ล้านบาทขึ้นไปรับสถานะเพิ่มกรุงศรี Exclusive นะครับ แล้วก็รับสถานะเพิ่มกรุงศรีพรามเมื่อเปิดบัญชีนะครับ เจ็ด เดือน หนึ่ง ล้านบาทสำหรับบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะ เป็นการ เป็นการอัปเดตสถานะนะครับของบุคคล คือพวกสถานะพวกนี้มันมีสิทธิพิเศษอื่นๆนะครับ ซึ่งอยู่ในสถานะนั้นนะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือแม้กระทั่งวงเงินในบัตรเครดิตหรืออะไรเงี้ยนะครับ สามารถไปดูรายละเอียดนะครับ ตัว สถานะเหล่านี้ได้เพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญดีๆอย่างนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ก่อนจากกันไปขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีนะครับ โทรติดต่อสอบถาม หนึ่งห้าเจ็ดสอง หรือนะครับต่างประเทศก็ ศูนย์ สอง สอง เก้า หก สอง ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ชาร์ป สี่เหลี่ยมหนึ่งนะ สี่เหลี่ยมหนึ่งนะครับ ลองดูนะ ดับเบิลยู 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 ที่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้คือกรุงศรี ดอท คอม นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตาม Channel เราได้ ได้ทุกวันนะ เรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้พันธบัตรนะครับ เราจะเอามาฝากกันในทุกๆวันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ การจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับ เมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับ ให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับ มีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับ อย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับ เพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับ เอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมด เพราะนั้นไม่เชื่อนะครับ ไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับ ถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับ เมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับ อ้าง อ้างนู่นอ้างนี่ อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่ อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาด ให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับ พยายามอย่าโหลด อย่าแอดไลน์คนที่ไม่รู้จัก แม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับ อย่าสแกนใบหน้า สงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับ ปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับ ปรึกษาลูกก่อนนะ อย่าทำตาม กลโกงนะครับ หลอกขายของออนไลน์เช็คให้ชัวร์ก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ พวกนี้กลขายสินค้าออนไลน์จะพยายามขายของถูกนะครับ สวมสวมรอยนะครับ เป็นร้านค้าดังนะครับ หรือคนดังอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ดัง สินค้าพวกนี้มันจะไม่ตรงปกแล้วมันจะพยายามให้เก็บปลายทางนะ เพราะว่ามันไม่อยากให้รู้บัญชีที่โอนมา มันก็พยายามส่งไปให้คุณเก็บปลายทางนะครับ พวกนี้นะครับอย่าไปเชื่ออย่าหลงเชื่อนะครับให้ซื้อสินค้านะครับที่ มีในแหล่งที่มันเอ่อต้องเอ่อให้น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อถือแล้วก็มีตัวตนจริงอย่างน้อยๆนะครับมีรายละเอียดการเปิดบริษัทต่างๆนะครับเพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อเหล่านี้นะเพราะนั้น ต้องระมัดระวังด้วยเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ